สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ depaulmate นะครับ วันนี้พี่พอถูกเชิญมาเป็นเชฟจำเป็นให้มาตำส้มตำหน้า Thailand Pavilion นะครับ เป็นงาน Thai Select ของกระทรวงพาณิชย์ มาร่วมกันทำก็เรียกว่า Authentic Food โชว์ฝีมืออาหารไทยในบริเวณของ World Expo นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปตำส้มตำครั้งแรกก่อน อร่อยหรือไม่อร่อย เดี๋ยวไปดูกัน ยังไงก็ต้องชิม แล้วพี่เชื่อว่าอร่อยแน่นอนนะครับ ไปดูกันครั้งแรกกับฝีมือพี่ปอครับ
Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Nattapon Niman Patcharin, President, Digital Economy Promotion Agency, Deputy Commissioner General, Thai Pavilion.
Yeah, thank you, thank you. สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
So today it's such an honor to have you to make a somtam or papaya salad for us. Are you ready?
Yeah.
Are you hungry?
Yes.
Me too.
Yeah.
Let's go.
<laughs> Okay.
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำของอ้ายจะบอกนายต่อไปนี้ มันเป็นวิธีพิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอลูกงอเหมาะเหมาะสับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอาย น้ำปลามะนาวน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บน้ำ
Thank you. Step forward, please. Enjoy. Sure, definitely.
Very good แหละ มันจะเปรี้ยวสักนิดนึง <laughs> แต่มัน fresh มากนะไม่กระพาดอน Yeah, sure.
แค่กลิ่นก็อร่อยแล้วนะคะนี่แบบเขาเรียกการเฉลียไหน นุ่มไปนิดนึงแต่ว่าอาจจะเหมาะกับรสชาติของต่างชาตินะคะที่เราไม่อาจจะไม่รู้จักความจัดจ้านเหมือนคนไทยนะคะ
มันก็เลยเป็นรสที่ถามเชฟว่ามันจะอร่อยไหม เพราะว่ามันควรจะใส่กี่ช้อน เชฟก็ที่ข้างๆบอกว่า ใส่ไปเถอะ <laughs> เพราะว่าเราคงไม่ได้แจกเราทำไว้แล้วครับ <laughs> เราก็บอกว่า เดี๋ยวทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวว่าให้ทีมงานกิน <laughs> วันนี้พี่ปอเลยปิด episode นี้แล้วก็ไปให้เพื่อนๆกินเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็บอกว่าอร่อย ไม่รู้ว่ายอพี่พอหรือว่ามันไม่อร่อยก็ไม่รู้ ก็จบรายการ episode นี้นะครับ กับประสบการณ์การตำส้มตำที่ World Expo นะครับ คนต่างชาติชอบอาหารไทยมาก ๆ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน episode หน้ากับพี่พออย่าลืม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กับรายการ depaulmate ทุกครั้งและติดตามพี่พอไปโดยตลอดนะครับ เจอกันคราวหน้าครับ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี